กฎหมายใหม่สำหรับรถที่ทำประกันชั้นหนึ่งเริ่ม 1 มกราคม 69 รู้ไว้ไม่เสียหาย วันนี้มาอัปเดตกฎหมายใหม่นะครับ เกี่ยวกับรถที่ทำประกันชั้นหนึ่งนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนที่ไม่ติดเรื่องงบประมาณเนี่ยก็จะทำประกันแบบชั้นหนึ่งกันนะครับรถคู่ต่างคันนี้ก็ยังเป็นประกันชั้นหนึ่งอยู่นะครับคราวนี้มันมีกฎหมายใหม่ออกมานะครับ จะบังคับใช้วันที่ 1 มกราคม 69 นี้ ก็คือรถยนต์ทุกคันที่จะทำประกันชั้นหนึ่งไม่ว่าจะเป็นรถเครื่องยนต์หรือรถ EV ไฟฟ้า ต้องทำประกันแบบระบุตัวผู้ขับขี่นะครับ คราวนี้มันมีข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีก็คือเวลาที่เราทำประกันชั้นหนึ่งแบบระบุตัวผู้ขับขี่นะครับ เบี้ยประกันเนี่ยจะถูกลงเวลาที่เราต่อประกันนะครับ แต่มันมีข้อเสียก็คือนะครับ ถ้าหากเกิดคนที่ขับรถไปไม่มีชื่อที่เราระบุไว้ในกรมธรรม์นะครับ เกิดไปชนนะครับ แล้วเป็นฝ่ายผิดนะครับ จะต้องเสียเงินค่าเสียหายส่วนแรก ส่วนที่ 1 ก็คือเสียเงิน 2,000 บาทนะครับในการซ่อมรถคู่กรณีหรือทรัพย์สินของคู่กรณีที่2นะครับเสียเงินอีก 6,000 บาทในการซ่อมรถคันที่เอาประกันภัยหรือรถของเรานั่นเอง แต่นะครับก็มีอัปเดตขึ้นมา จากเดิมประกันชั้นหนึ่งที่ระบุตัวผู้ขับขี่เนี่ยจะระบุสูงสุดได้ 2 คนนะครับ แต่ในกฎหมายใหม่ 69 นะครับ จะระบุสูงสุดได้ถึง 5 คน ดังนั้นนะครับ ถ้าหากบ้านใครที่อยู่กันหลายคนนะครับ ก็ระบุได้สูงสุดถึง 5 คนนะครับ และต้องระวังเมื่อเพื่อนมายืมรถ หรือจะให้คนอื่นยืมรถนะครับ อาจเกิดเหตุขึ้นแล้วนะครับ อาจต้องจ่ายเงินสูงสุดถึง 8,000 บาทนั่นเอง รู้ไว้ไม่เสียหาย ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ